ตอนนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตำรวจได้ตั้งจุดตรวจทางยุทธศาสตร์รอบเส้นทางที่จะเข้าสู่สถานที่การชุมนุมของกลุ่มชาวสวนยางอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มีมือที่3เข้าไปสร้างสถานการณ์ค่ะเราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญค่ะคุณสนธยาคะ
ครับคุณพรวดี ผู้ชุมนุมชาวสวนยางบริเวณแยกควนหนองหงจังหวัดนครศรีธรรมราช ยื่นหนังสือร้องทุกข์ถึงแม่ทัพภาคที่ 4 และผู้บัญชาการทหารบก เพื่อขอความคุ้มครองป้องกันภัยซึ่งเกิดจากการใช้อำนาจรัฐครับ ผู้ชุมนุม บริเวณแยกควนหนองหงพร้อมด้วยเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยาง 16 จังหวัดนำโดยนายทศพลขวัญรอดได้เข้ายื่นหนังสือต่อพันโทสมบูรณ์ปลอดโปร่งนายทหารเวรกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 4 เพื่อส่งผ่านไปยังแม่ทัพภาคที่ 4 และผู้บัญชาการทหารบกเพื่อขอความคุ้มครองป้องกันภัยซึ่งเกิดจากการใช้อำนาจรัฐเนื่องจากเห็นว่ารัฐบาลรวมถึงผู้บริหารระดับสูงในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างตั้งธงที่จะใช้อำนาจเข้าแก้ปัญหาโดยเฉพาะการนำกำลังทหารออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนซึ่งอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียรุนแรงได้จึงเรียกร้องให้ทางกองทัพแสดงบทบาทเป็นที่พึ่งของเกษตรกรและสร้างเวทีเพื่อสร้างความปลองดองของทุกฝ่าย ส่วนสถานที่ชุมนุมชาวสวนยางบริเวณแยกควนหนองหงในวันนี้มีประชาชนมารวมตัวมากขึ้นในช่วงบ่ายเพื่อรับฟังการปราศัยของตัวแทนนักศึกษาจากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งได้ทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่วมกับชาวสวนยางโดยนักศึกษาได้พูดปราศัยถึงความไม่จริงใจของรัฐบาลต่อการแก้ปัญหาเรื่องราคายางพาราส่งผลให้ชาวสวนยางต้องออกมาชุมนุมกันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทางตำรวจได้ตั้งด่านตรวจทางยุทธวิธีอย่างเข้มข้นในเส้นทางเข้าสู่พื้นที่แยกควนหนองหงทั้งหมดจำนวน 4 จุด คือบริเวณ3แยกสวนผักอำเภอร่อนพิบูลแยกน้ำตกอำเภอทุ่งสงแยกไม้เสียบและแยกบ้านตูนอำเภอชะอวดแต่ละจุดมีกำลังประจำการ 50 นายโดยตำรวจประจำจุดตรวจจะต้องติดอาวุธประจำกายเป็นอาวุธปืนยาวและสวมเสื้อเกราะทุกนายเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ ขณะเดียวกันกองบังคับการตำรวจสื่อสารได้เพิ่มมาตรการควบคุมพื้นที่มากขึ้นด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณจุดตรวจเพื่อบันทึกเหตุการณ์ในพื้นที่ทั้งหมด ขณะนี้เครือข่ายชาวสวนในภาคใต้หลายจังหวัดเริ่มเคลื่อนไหวด้วยการรับสิ่งของบริจาคเพื่อนำไปสมทบช่วยเหลือชาวสวนยางที่ชุมนุมบริเวณแยกควนหนองหงรวมทั้งจะเดินทางไปสมทบเพื่อให้การชุมนุมมีความเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อให้รัฐบาลเร่งลงมาแก้ปัญหาให้กับชาวสวนยางครับคุณพรวดี
ค่ะขอบคุณคุณสนธยานะคะสำหรับตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้ก็มีฝนตกลงมาด้วยนะคะเจ้าหน้าที่แนะนำประชาชนที่ จำเป็นต้องสัญจรในบริเวณนั้นให้โทรศัพท์ไปที่หมายเลข 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะสอบถามเส้นทางในการเลี่ยงพื้นที่ที่มีการชุมนุมค่ะ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมของประชาชนในพื้นที่ทั้งอำเภอชะอวดและอำเภอจุฬาภรณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้นะคะซึ่งได้ออกมาชุมนุมเรียกร้องราคายางตกต่ำแต่ว่าถ้าย้อนหลังไปก่อนหน้านี้ราวๆ30 ปีนะคะพวกเขาก็เคยลุกขึ้นมาต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการในขณะนั้นมาแล้วติดตามได้จากรายงานของคุณณขจรจันทวงศ์ค่ะ
รูปปั้นนักรบที่มีรูปพรรณสันฐานไม่ต่างจากชาวบ้านพื้นถิ่นนครศรีธรรมราช บนอนุสรณ์สถานบ้านอ่าวศรีเมืองตำบลนาหมอบุญอำเภอจุฬาภรณ์ ชาวบ้านร่วมกันจัดสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ขึ้น เพื่อรำลึกถึงวีรชนทหารกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยหรือทปท.ที่เคยจับอาวุธต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการในช่วงปี 2508 ถึง 2526 ชาวบ้านที่เคยเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเล่าว่าการปกครองของรัฐบาลในยุคนั้นมีความเป็นเผด็จการลิดรอนสิทธิเสรีภาพกดขี่ข่มเหงทำให้นักศึกษาและประชาชนที่รักความเป็นธรรม ต้องหลบหนีไปเข้าร่วมกับพรรคเป็นจำนวนมาก
ก็ยังมีความเดือดร้อนอยู่เหมือนเดิมเลย เพราะว่าเราไม่สามารถอาศัยได้รัฐบาลปกเขโลกไปวันๆไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนไม่มีรัฐบาลไหนที่จริงใจต่อประชาชน
กองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยบ้านอ่าวศรีเมืองอยู่ภายใต้การดูแลของสหายเอิบ ต่อสู้กับอำนาจรัฐบาลเผด็จการโดยชูคำขวัญไม่รบนายไม่หายจน เป็นเขตการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ยุติการสู้รบเป็นเขตสุดท้ายในพื้นที่ภาคใต้ ชาวบ้านที่นี่บอกว่าการไม่ได้รับความเป็นธรรมจากภาครัฐเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการต่อสู้ซึ่งตามประวัติศาสตร์ชาวบ้านที่นี่ต่อสู้ด้วยกองกำลังติดอาวุธ แต่ปัจจุบันใช้สิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยเป็นอาวุธในการต่อสู้ครับ ผ่านมากว่า 30 ปีวิถีชีวิตของชาวบ้านหลังออกจากป่ามาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หลายครอบครัวยังมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากเพราะผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำ ส่วนทางกับค่าครองชีพที่กลับเพิ่มสูงขึ้น ที่สำคัญคือการไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินหลังรัฐบาลประกาศเขตป่าสงวนทับที่ดินทำกิน
ถ้าความรักรัฐบาลก็ประกาศว่าบ้านเมืองนี่จะเจริญหรือจะพัฒนาถามว่าเจ้าบ้านอยู่หรือไปเลยเสียแรงว่ายุคผู้ใหญ่กำนั้น ยุคนี้เรียกว่าเบื่อแล้ว คิดว่าคนนี้มันทนตายจีเดียวนี่ ซึ่งแรกก้มยังเนี่ยเบอร์บายว่าแรกปันนี้ดาวก็ไม่จะรักกัน ทุกวันนี้รักกันมั่งแต่ยิบกันมั่งแต่แรกไม่
การต่อสู้ในรูปแบบการประท้วงเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวบ้านในเขตรอยต่ออำเภอชะอวดกับอำเภอจุฬาภรณ์ แม้จะเป็นการใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตย แต่หลายคนกลับถูกตั้งข้อหาจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็เป็นกลไกของรัฐที่พยายามทำให้ชาวบ้านที่ออกมาชุมนุมดูแล้วมันน่ากลัวดูแล้วมันภาพมันตรงกันข้ามกับวิถีชาวบ้านที่เราทำกันจริงๆชาวบ้านไม่ใช่คนแรงแต่เนี้ยมันเป็นกลไกของรัฐที่มาทำให้ชาวบ้านดูแล้ว มันรุนแรงจริงๆไม่ใช่
ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในอดีต แนวร่วมของพรรคส่วนใหญ่เป็นชนชั้นแรงงาน เกษตรกรและชาวนา ซึ่งการต่อสู้ได้ยุติไปแล้วกว่า 30 ปี แต่การดำเนินชีวิตของชาวบ้านกลุ่มนี้กลับไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใด ณัฐจร จันทวงศ์ไทย PBS รายงาน